บ้า แน่นอน เป็นไงหนึ่ง
ครับพี่จ๋า
งานที่จะสั่งสองงานน่ะ
อ๋อตอนนี้เสร็จแล้วครับ
อืม
ใกล้เสร็จแล้วอีกนิดเดียว
ใกล้เสร็จแล้ว เอ่อแก้แก้ตรงนี้นิดนึง แก้ตรงนี้นิดนึง
โอเคครับ
อ่า งานที่จ่าสั่งทำให้แล้วนะ
ครับ
โอเคนะ เสร็จแล้วก็ไปกินข้าวนะ
โอเคครับพี่จ๋า
อ่าอ่าอ่า
เฮ้ยบ้าพี่จ๋าก็ดีแต่ว่าได้เฮ็ดงานให้ผมปะดีละสิมีเวลาพักผ่อนในจักหน่อยโอ้ยเสร็จพอดีได้พักแล้วเว้ย
Few moments later.
เป็นไงวะหนึ่งทำงานเสร็จหรือยังวะ
เสร็จแล้วครับหนึ่งงานครับ
อ้าว แล้วอีกงานหนึ่งล่ะ
เอาพี่จ๋าบอกว่าเฮ็ดให้แล้วว่าแม่นบ่ครับ
อ้าวจ่าไม่ได้ทำจ่าบอกว่าให้ทำสองงานให้เสร็จ
เอาพี่จ๋าก็บ่บอกให้เคลียร์ครับโอ้
จ่าบอกว่าทำให้ทำให้แล้ว
โอ้ยแล้วดูครับพี่จ๋าบอกว่าเฮ็ดให้แล้วผมก็เฮ็ดอันเดียวตัวครับ
เอาไม่ใช่ว่าเฮ็ดไม่ใช่ว่าเฮ็ดให้แล้วทำให้เสร็จวันนี้สองงานไม่ใช่ว่าจ่าทำให้
โอ้ยพี่จ๋าก็ พี่จ๋าก็บ่เลือกสิเว้าสักภาษาเนาะครับโอ้ย
เอา จ่าคนไทยก็บอกว่าทำให้แล้วนะ
เนาะ
ก็คือทำให้เสร็จนะ เข้าใจไหมเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวผมต้องไปเฮ็ดย้อนหลังมันบ่ครับ
โอ้ยลูกน้องทำให้แล้วนะ
โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ
จ่าก็คือทำให้เสร็จเข้าใจไหม
หูแล้วพี่จ๋าก็เฮ็ดแล้วผมก็เฮ็ดอันเดียวเนาะครับ
โอ้ ยไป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 วุ่นวายไป
โอ้ย
ได้นะครับ เพราะไอ้ท่านอีนั่นมันเคยเขียนจดคอยสนับสนุนท่าน
โอ้ยเฮาก็อุตส่าห์ดีใจเนาะว่าพี่จ๋าเฮ็ดให้แล้วตายแล้วปวดหัวคือเก่าบัดนี้
แค้นมาก
โอทีอีกแล้วเนาะมื้อนี้โอ้ยปานว่าเฮ็ดให้แล้วแหม
จับเลย
จังคักบัดนี้
ฉันต้องตายแต่กลับไม่ตาย